นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการวางกรอบการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ว่าบ่ายนี้จะหารือกับวิปทั้งสามฝ่ายประเด็นแรกคือญัตติการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองโดยจะเป็นการถามผู้เสนอว่าจะใช้เวลาในช่วงใดซึ่งถ้าได้คุยกันนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้านเบื้องต้นอยากได้ช่วงเวลาปลายเดือนมกราคมนอกจากนี้จะพูดคุยเรื่องกฎหมายที่ค้างไว้เนื่องจากร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงพศอาจต้องใช้เวลารวมถึงร่างพรบคู่ชีวิตและร่างพรบสมรสเท่าเทียมต้องให้เสร็จก่อนจึงจะสามารถพิจารณากฎหมายฉบับอื่นได้ด้านนายแพทย์ชลน่านกล่าวถึงความพร้อมในการจัดสรรบุคคลเพื่ออภิปรายในประเด็นต่างๆว่าทำในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้านแต่ละพรรคจะรับมอบภารกิจเพื่ออภิปรายเรื่องเกี่ยวกับความล้มเหลวทุกด้านของครม.แต่ละพรรคไปวางแนวทางการอภิปรายของตัวเองขณะที่กรอบเวลาการอภิปรายเห็นว่าอย่างน้อยเวลาที่จะได้ไม่ควรต่ำกว่าครั้งที่ผ่านมาที่ได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมงดังนั้นครั้งนี้น่าจะได้มากกว่า ยี่สิบสอง ชั่วโมง